โอกาสรอดของถั่วปั่นมีน้อยมาก หมอบอกว่าน้องน่าจะอยู่ได้ไม่ถึง 3 วัน แต่ที่บ้านเราก็ยังไม่ถอดใจ เลยลองพาน้องย้ายไป admit ที่โรงพยาบาลใหญ่ พอถึงโรงพยาบาลซี หมอรีบพาน้องเข้าห้องฉุกเฉินและให้ออกซิเจนทันที ตาของน้องเลยเริ่มกลับมาตอบสนองได้อีกครั้ง หมอซีบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้น้องอาจมีสิทธิ์ตาบอดถาวรได้ ที่บ้านให้ถั่วปั่นอยู่ในตู้ออกซิเจนอยู่ 2 คืน เพื่อรอผลตรวจเลือดแบบละเอียด โดยเบื้องต้นหมอซีวินิจฉัยว่าน้องน่าจะติดเชื้อที่ระบบประสาท แต่พอผลเลือดออกมาปรากฏว่าผลเลือดปกติดีทำให้ตอนนี้แม้กระทั่งหมอซีก็ไม่รู้ว่าน้องเป็นอะไร จึงแนะนำให้ส่งตัวน้องไปตรวจ MRI ที่โรงพยาบาลอื่น เพื่อหาความผิดปกติในสมอง ซึ่งค่าใช้จ่ายนั้นสูงมาก อีกทั้งหมอยังการันตีไม่ได้อีกว่าเมื่อรู้สาเหตุแล้วจะสามารถรักษาน้องให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม มีแนวโน้มสูงที่น้องจะต้องเป็นอัมพาตตลอดชีวิต ทางบ้านเราเลยตัดสินใจพาน้องกลับมาดูแลเองที่บ้าน บอกเลยว่าสภาพจิตใจตอนนั้นเราแย่มากๆ เพราะเราเป็นคนที่ดูแลน้องมาเยอะที่สุด จึงอดโทษตัวเองไม่ได้ว่าที่น้องเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าเราดูแลน้องไม่ดี ถึงขั้นจะขอให้หมอส่งน้องกลับดาวแมวไปเลย เพราะรับไม่ได้ถ้าน้องจะต้องมาตายต่อหน้าต่อตาเรา แต่ม้าไม่เห็นด้วย ม้าไม่อยากให้เราไปกำหนดชีวิตของน้อง สุดท้ายก็เลยไม่ได้ทำเราและทุกคนในบ้านจึงกลับมาดูแลถั่วปั่นให้ดีที่สุด เพื่อที่น้องจะได้กลับดาวแมวอย่างสงบในอีกไม่กี่วัน แต่ปรากฏว่าน้องอยู่มาได้นานกว่าที่คิด จากตอนแรกที่หมอบอกว่าน้องอยู่ได้แค่ 3 วัน ผ่านไปจะสัปดาห์หนึ่งแล้วน้องก็ยังไม่กลับดาวแมว แต่ยิ่งไปกว่านั้น เฮ้ ทุกคนถั่วปั่นขยับได้แล้วไหนมาขอดูบ้างสิ
จริงเหรอไหนมา
จู่ๆอาการของน้องก็ดีขึ้นเรื่อยๆน้องกลับมาขยับได้ทีละนิดจนทุกคนในบ้านเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งในที่สุดถั่วปั่นวันนี้ซื้อของเล่นมาฝาก
น้อง
น้องก็กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง พวกเราพาน้องกลับไปหาหมอซี หมอแทบไม่เชื่อว่าถั่วปั่นจะรอดกลับมาได้ แต่ถึงน้องจะหายจากอาการป่วยร่างกายของน้องก็กลับมาไม่ครบ
ร่าง
100% น้องจะเคลื่อนตัวได้ไม่เหมือนแมวตัวอื่น น่าจะเพราะระบบประสาทของน้องได้รับความเสียหายทั้งยังมีขนาดตัวต่างกับน้ำขิงมาก
อีก
เพราะหยุดโตไปช่วงที่ป่วย ไว้มีโอกาสเราจะมาเล่าเรื่องวีรกรรมของถั่วปั่นให้ทุกคนฟัง และจะมาตอบคำถามว่าถั่วปั่นหายไปไหน ขอคนละคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ